เวลาเราเกากีตาร์นะครับ จังหวะที่เรานิยมใช้ก็คือจังหวะของเขบ็ต1ชั้นนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และนะจะมี 8 เสียง อย่างเช่นที่เรานิยมเล่นกันก็คือเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบส การเกากีตาร์นะครับ สมมุติว่าคอร์ดนั้นเล่น 1 ห้องเต็มนะครับ เราก็จะนับเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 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 นะครับ นี่คือ rhythm เหมือนกัน จังหวะเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการเล่นต่างกัน เป็นดีดบ้าง เป็นเกาบ้างนะครับ ดีดขึ้นบ้าง ดีดลงบ้าง อะไรก็แล้วแต่ แต่จังหวะ rhythm ก็คือตึ๊ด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  ทีนี้เราก็เกาบ้างสลับการตีคอร์ดบ้างนะครับ อย่างเช่น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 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 เห็นไหมฮะ rhythm เหมือนเดิม แต่การเล่นของเราเนี่ยมีเกาบ้างมีตีคอร์ดบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ จากที่เราเกาแค่เบส3 2 3 1 3 2 3 เราเปลี่ยนเป็น เบส4 3 2 1 2 3 2เบส4 3 2 1 2 3 2หรือเบส4 3 1 2 3 2 3 ฝึก สลับตำแหน่งนะครับ ยกเว้นเบสที่เราจะไว้คงเดิมนะส่วนตัวที่เหลือตั้งแต่ตัวและ จนถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะให้เราฝึกสลับนะครับ อาจจะเป็นเบส4 3 2 1 2 3 2 ก็ได้ สลับยังไงก็ได้ครับ ลองฝึกสลับดูครับ จาก เป็น เหลอ หรือ เห็นไหมฮะเสียงมันก็จะมีความ แตกต่างหลากหลายมากขึ้นนะครับ มันจะไม่จำเจนะครับเป็นคีย์ C นะครับ คีย์ C ประกอบด้วยคอร์ดต่อไปนี้นะครับ เราจะฝึกเติมโน้ตโดเรมีฟาซอนนะเอาแค่สาย 2 ช่อง 1 โน้ต C C หรือโดนะ C D E F G โดเรมีฟาซอนนะครับ เราจะฝึกเติมเข้าไปในคอร์ด เช่นเริ่มด้วยคอร์ด C อาจจะเติมนิ้วก้อยลงไปเป็นตัวเร เอา rhythm มา8 ตัวนะ1และ2และ3และ4แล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 ะ1G อาจจะไม่ต้องเติมก็ได้กลับมา C ใหม่1และ2และ3และ4และ 4และ อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองฝึกเติมเข้าไปนะครับให้อยู่ในจังหวะของโควต้ามันมี8เสียงเบสเอาไปแล้ว1เสียงนะฮะแล้วก็ใส่ ลูกเล่นตัวนี้เข้าไปนะในจังหวะไหนก็ได้นะ หนึ่งสองสามสี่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 ต่อไปนะครับจังหวะที่4นะเราจะเปลี่ยนนะเราจะเปลี่ยนเป็นกระเบ็ด2ชั้นนะครับ1ชั้นเนี่ยมันได้2ตัวถ้า2ชั้นก็ได้4ตัวนะก็ระหว่างเนี่ยเราตอนเดิมมันมีอยู่อ่ะนี่คือตัว1ชั้นเหมือนเดิมเราถอดมานะครับแต่เราก็ใส่ระหว่างกลางเข้าไปนะครับเป็น2ชั้น เป็นการซอยจังหวะตรงกลางเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นกระเบ็ด2ชั้นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น4โน้ตละจากที่ได้แค่2โน้ตจะเป็น4โน้ต ปั๊บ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  จำ rhythm ไว้เรามาเล่นกันอ่ะ rhythm นะครับปั๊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 บถ้าเป็นเก่าก็ปั๊บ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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง ตึ๊ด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  นะครับที่เราจะเกาหรือเราจะตีคอร์ดก็แล้วแต่นะครับผสมกันไปบ้าง มันทำให้การเล่นมันดูหลากหลายขึ้นน่าสนใจขึ้นนะครับ